อยู่ข้างในอ่ะ อะไรอยู่ข้างใน ฮะอะไรอยู่ข้างในลูก ไหน ดูจิอะไรอยู่ข้างในอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ล้วงอยู่ตั้งนาน ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยแบมบี้ ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยฮะ อะไรอะลูก ว่าไงคะเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าลูกวันนี้ฮะ ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยแบมบี้เปิดดูซิกล่องอะอันน่ะ อันน่ะ น่ะโอ้ยฟันฟันฟันกัดกระดาษอีกไหนอะไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย นั่นไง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  อะไรอะอะไรอะอะไรอะ เอาขุดขุดขุดเอาขุดเอาขุดเอาขุดขุด ขุดขุดอ่ะขุดอ่ะเจอยังอ่ะขุดขุดขุดอ่ะขุดไปขุดไปอ่ะ <laughs> อ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะนอนอ่ะ เหนื่อยแล้วก็นอนอ่ะยังขุดอีกอ่ะ อันนี้อายกล้องเหรอลูก ไป อัพ